มีลมจักหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศเวลาประมาณ ตี 4:53 นาทีนะคะ SAO JUM กำลังสิไปทำงานค่ะ ย่างจากอพาร์ตเมนต์ไปสถานีรถไฟค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วจ้ะ มีช่วงเช้าสิมีฝนตก ช่วงเช้าสิมีฝนตก บรรยากาศก็เงียบๆค่ะ แต่ว่ามีคนออกมาทำงานแล้วล่ะจ้ะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ อากาศก็สิมีลมฝนหนาว แล้วแต่มื้อ ต้องเตรียมตัวกับสภาพ เตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศค่ะ ในกล่องก็สิมืดๆเนาะจ้ะ แต่ว่ามาย่างอีหลีมันบ่ได้มืดเนาะค่ะ